สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Vip tammada นะครับ ช่อง Vip tammada ก็จะมานำเสนอฮานอยเฉพาะกิจนะครับฮานอยเฉพาะกิจของวันที่ ยี่สิบ นะครับสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะฮานอยเฉพาะกิจก็คือเลขจากประเทศเวียดนามนะครับจะมีให้จบทุกวันทุกวันนะครับฮานอยเฉพาะกิจนี้จะออกเวลา สี่โมงเย็นนะ สี่โมงเย็นของทุกวันทุกวันนะครับขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับเมื่อวานนี้รู้สึกว่าหลุดนะฮานอยเฉพาะกิจนะอืมหลุดไปเข้าฮานอยกาชาดนะครับ ฮานอยกาชาด อะไรนี่นะ ฮานอยแรกให้ระมัดระวังด้วยนะครับเลขมันอาจจะ อาจจะอะไร เปิดตัวจับยากนะ ประมาณนี้นะครับ จบ แปดกับเก้านะครับแปดเก้า แปดศูนย์แปดหนึ่งแปดสองแปดสามแปดสี่ เก้าศูนย์เก้าหนึ่งเก้าสองเก้าสามเก้าสี่นะครับ จบเลยนะครับจบไปนะ ก็เป็นหวัด ขออภัยด้วย โอเคนะครับตามนี้เนาะครับขอบพระคุณมากๆครับขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดี ครับ ครับ